สบายดีพี่น้องสุขสุขพี่น้องเด้อ มื้อนี้
สบายดี <laughs> กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อแม่มอนเด้อแม่มอนอุปลานิล ตัวบักใหญ่มาเริ่มสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ มามามา สบายด
สบายดีี
มามากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
อืมกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมิดทุกคน
ข้าวกำได้นี่
ทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศมาเด้อลูกๆหลานๆหมดทุกคน
สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนเช้านำกันพี่น้อง
ปลานิล ต้มหรือแกงอะไรแม่
แม่อุเอา
อุปลานิล
เอออุปลานิล มาเด้อมาเด้อแม็กกี้ซาลี่เล็ก นำกันเด้อพิน แล้วก็ เพนเฮ้ยมาเอ๊ เขาสอนกันเฮ้ย ลูกหลานๆเบิดทุกคนมาเด้อ เอฟ ซี หักแพงทั้งใหม่ทั้งเก่ามาเด้อไปกินแม่หมอนเด้อ ขอบมกขอบใจเนาะถูกกำลังเสียแรงใจที่อยู่ข้างๆแม่หมอนที่เข้าใจหัวอกผู้เป็นแม่ ขอบใจหลายๆเด้อหลายเด้อหมดทุกผู้ทุกคนขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง บุญค้ำบุญสู้เด้อยกสะเก้าเท่าใส่หัวปีใหม่นี่ขอให้ ผู้ใดก็สำเร็จในการงานในการเงินเนาะทุกสิ่งทุกอย่าง ให้หายพยาธิโรคา ผู้ใดเป็นหยังเจ็บแข้งปวดขาเจ็บหลังปวดแอว เจ็บท้องมองใส่เจ็บเข่ามองหัวกะให้หายภายในมื้อนี้วันนี้เด้อพี่น้องเด้อพระเจ้าให้พรสาธุ มามากินข้าวนำกัน กินปลาพี่น้อง สมองดีกินปลา กินปลานี่แหละมันแซ่บ โลหนึ่งสิบห้าพันกีบ สี่สิบกว่าบาท เป็นเงินไทยสี่สิบกว่าบาท ปลานิล บ่แพงพี่น้องถือ ปลาน้ำเทิน
พอซื้อเขากินอยู่มันมีเงิน
ก็ซื้อ
โลเท่าไรก่อน โลสี่สิบบาท
สิบห้าพันกีบกะถืออยู่ สี่สิบกว่าบาท
อืม
เป็นเงินบาทสี่สิบกว่าบาท คันปลาอัน ปลากระเจ้าเลี้ยงว่าอาหารในกระสังหัน โลหนึ่งเศร้าหาพันอ่ะนะฮะ กะแปดสิบกว่าบาท สิบกว่าบาทตัวนี้แปดสิบกว่าบาท แต่ไม่กินก็
แต่บอกกิน
คือกัน
แซ่บ แซ่บเนาะกินข้าวกับเนาะ
โอ้ยเพิ่นมักกินนั่นนี่ได้เถอะคิงคันปลาแบบนี้นะเรามักเลย เห็ดแบบนี้นะเรามักขนาดเลยแหละมักกินปลา มักกินอ่อนๆเป็นเนื้อเป็นหยังเราบ่มักปานใด อันนี้อ่อนๆแบบนี้นะมักกิน
กินข้าวกินข้าว มามากินข้าวมา
อาหารละไม่บ่ วันที่สิบสามนี่ก็ เป็นวันคริสต์มาสเลยเนาะ ตั้งแม่มอนกินก่อนเด้อพี่น้อง โบสถ์แม่มอนนี่สิกินก่อน กินวันที่สิบสาม วันคริสต์มาสนะสิฉลองกันวันที่สิบสามวันอาทิตย์นี่แหละอาทิตย์มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ อันโบสถ์ใหญ่เพิ่นหัน วันที่เก้าห้า เพิ่นกินกันวันที่เก้าห้า ปีนี้นั่นเพิ่นให้กินโบสถ์บ้านไผบ้านมันบ่ได้ไปบ้านนั่นบ่ได้ไปบ้านนี่ ปีนี้นะ แต่เก่านั่นโอ้ยไปบ้านนั่นบ้านนี่ม่วน ปีนี้นั่นกินบ้านไผบ้านมัน แต่โบสถ์ใหญ่สวรรค์นี่ก็เพิ่นก็เรียกเชิญไปคือกันอยู่ เพราะว่ามันใกล้เด้ ใกล้กับสวรรค์ ก็ให้ไปร่วมกันอยู่แต่ว่าไผสิไปก็ไปไผบ่ไปก็บ่ไปโบสถ์ใหญ่บ่นั่น สุดแล้วแต่ โบสถ์ตัวเองเนี่ยก็คือไปเบิดแล้วเนาะนุ่งเครื่องเป็นระบบระเบียบผู้ใดไผผู้ใดมีเนาะ เพิ่นให้นุ่งสิ้นมีเมิด ให้เข้าระบบระเบียบ มื้อ วันคริสต์มาสเนี่ย ถ้าผู้บ่มีก็นุ่งแล้วอื่นก็ได้บ่เป็นหยังบ่ได้บังคับ ต่าง
หืม
ตัวกลางคักคอ
น่ะ
แม่มอนก็ได้สินมี เสื้อขาว ที่ไปซื้ออย่างงานพระธาตุที่ห้างนั่นแหละ <laughs> จะได้นุ่ง นุ่งใส่กันกับหมู่ แม่มอนก็บ่เคยเข้าวันคริสต์มาสจักเทื่อเนาะ ถือว่าปีนี้เป็นปีแรกของแม่มอนแหละ แต่ก่อนก็บ่เคยเนาะ บ่เคยเข้าศาสนานี่แบบนี้มาเข้าอันนี้ก็รู้สึกก็ม่วนจิตม่วนใจเด้พี่น้องเอ้ย มาเข้าศาสนานี่รู้สึกม่วนจิตม่วนใจ สำบายใจนะบ่กังวลเรื่องแนวใดอีก บ่เอาเรื่องแนวอื่นมาคิดอีก สำบายใจคือว่าจิตใจเฮาโล่ง ม่วน ทำใจสบาย บ่คิดหยัง ทุกสิ่งทุกอย่างก็พระเจ้าให้พรเนาะ เพิ่นบ่ปะบ่ถิ่มเฮา เพิ่นให้เฮามาสงบจิตสงบใจ ทำใจดีๆบ่ให้คิดหยัง คือว่าแม่มอนก็สบายใจละ เป็นอยู่บ่หักเบิ่ง นาทีสิได้ตัก เจ็ด เพิ่นไม่เคยกินผักเนาะจำแจ่ว
อืม คอยเรียกกิน
กินอยู่บ่
โอ้
กินผักผิวพรรณดี ผิวส้มชื่น กินผัก น่านเฒ่า ผิวบ่แห้ง ผักกินน้ำ ผิวส้ม ซื้อข้าวหลามอะไร ข้าวมาขูดเดี๋ยวก่อน
อืม
กินข้าวกำพี่น้องเอ้ยหนึ่งข้าวกำกิน สิเฮ็ดอันหวานข้าวกำกินมัน ซื้อมะพร้าวมาเฮ็ดมาขูดนั่นใจ ข้าวกำก็โลสี่สิบบาท เงินไทยนะโลสี่สิบบาท เงินลาวสิบพันกีบ หมดสี่สิบสามสิบกว่าบาทเนาะ เงินขึ้นเท่าไรเงินขึ้นกับบ่ฮอดสี่สิบ สามสิบกว่าบาท โลหนึ่ง
อ่าคลิปนี้คิงก็ลาไปก่อนพี่น้องเด้อเลยก็ไลค์ก็แชร์ช่อง น้องน้องคิงแย่หมอพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ช่องน้องน้ำขิงยายมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บาย
บาย